งานบริการประชาชนชาวเมืองพัทยา สำนักสิ่งแวดล้อม สำนักสิ่งแวดล้อมให้บริการรับผิดชอบดูแลพื้นที่สีเขียว สวนสาธารณะ เกาะกลางถนนเมืองพัทยา และการกำจัดของเสียอันตราย สิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอย ปัญหาขยะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของเมืองท่องเที่ยว เมืองพัทยาจึงจ้างเหมาบริษัทเอกชนในการจัดเก็บมูลฝอยทั่วทั้งเมืองพัทยา ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน มีถังรองรับมูลฝอยแต่ละประเภทในการคัดแยกมูลฝอย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และเพื่อความสะอาดเป็นระเบียบของเมืองพัทยา ทั้งนี้ยังมีการให้บริการการจัดการมูลฝอยติดเชื้อในสถานพยาบาลทั้งขนาดเล็กที่ไม่รับผู้ป่วยนอนพัก หรือมีเตียงผู้ป่วยนอนพักไม่เกิน 10 เตียง และขนาดใหญ่ที่มีเตียงผู้ป่วยนอนพัก 10 เตียง รวมถึงสถานพยาบาลสัตว์ ห้องปฏิบัติการเชื้ออันตราย และสถานกักกันแบบทางเลือกระดับจังหวัด ALQ เอกสารที่ใช้ในการยื่นคำร้อง 1. แนบสำเนาบัตรประชาชน พร้อมลงลายมือชื่อ รับรองสำเนาถูกต้อง 2. กรณีเป็นนิติบุคคล ให้เน้นสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล สำเนาหนังสือบริคณห์สนธิ สำเนาบัญชีผู้ถือหุ้น สำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน พร้อมลงลายมือชื่อของกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม 3. สำเนาทะเบียนบ้านที่ตั้งสถานบริการการสาธารณสุข 4. แผนที่สังเขปของที่ตั้งสถานบริการการสาธารณสุข และเวลาเปิดปิดการให้บริการ สามารถขอใบยื่นคำร้องการกำจัดขยะติดเชื้อได้ที่สำนักสิ่งแวดล้อม และชำระได้ที่สำนักการคลัง ทั้งนี้สำนักสิ่งแวดล้อมยังให้บริการรถดูดสิ่งปฏิกูล รถสุขาเคลื่อนที่ สามารถขอใบคำร้อง ยื่นคำร้อง ปรึกษาและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยา โทร 038253276 ในวันและเวลาราชการ